อ่าสวัสดีครับ ผมมิ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมายกตัวอย่างการทำแบบฟอร์มง่ายๆด้วย Jasper นะครับ ใช้ Ireprot เป็นตัว tool ในการสร้างนะครับ อันนี้ผมได้ requirement ลูกค้ามาให้แก้รายงาน เขาบอกว่าตัวเนี้ยเขาไม่เอาแล้ว แล้วก็ไอตัวเนี้ยไอตัวไหนบ้างนะ มีมีตัวนี้เขาไม่เอาแล้ว แล้วก็ input control ตัวนี้ครับ เขาอยากให้เห็นเฉพาะเกี่ยวกับรับ อันนี้ผมแก้ไปละ เดี๋ยวมาทำให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง Jasper นะครับ ใช้ตัวนี้โอเคทีแรกตัวนี้มัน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 จะเห็นเล่มเยอะ เดี๋ยวมาให้ดูกัน ก็คืออืมนะครับ ก็คือเมื่อกี้ครับ ตัว input control นะครับ ผมไม่ได้ผมไม่ได้ where ผมไม่ได้ where เอาเฉพาะ type นี้ ผมเอามาทุก type มันเลยเยอะ ตอนนี้ผมผมบอกว่าให้มันเยอะเฉพาะ type นี้เรียบร้อยละโอเค มันก็เลย อ่าเดี๋ยวทำให้ดูแบบว่าไม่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  where นะครับอันนี้ไม่รู้ยังหรือเปล่าซึบอืมลองรีรายงานขึ้นไปก่อนอ่ะเรียนหรือเปล่าไม่รู้ขอ refresh นะครับเนี่ยตัวนี้มันจะมาเยอะเลย จริงๆผมต้องกรองวันที่ก็ได้ นี่กรอง period ก็คือปีนี้ได้เฉพาะงวดพวกนี้ สมมติเลือกมาก็เปลี่ยนปีก็ต้องเปลี่ยนละงวด โอเค เอาใหม่ กลับมา control ครับปึ๊บแก้ง่ายมาก ไม่ต้องเขียนเป็น Qweb ผมว่ามันเหมาะกับการทำ report เองได้เลยอ่าตัวนี้เขาต้องการกรุ๊ปอ่าเดี๋ยวผมทำกรุ๊ปให้ดูกรุ๊ปก็ง่ายครับ แค่ลากผมต้องการ group field นี้ก็ลากมาครับโป๊ะเอาใหม่ให้ดูแบบง่ายๆกันโอเค part นี้เขาไม่ขึ้น เขาต้องขึ้นในนี้ ตัวนี้มัน page footer ตัวนี้ขึ้นมาให้ดูแต่หนึ่งเพื่อความไว ก็คือเขาต้องการกรุ๊ปตัวนี้เป็น sum อย่างเงี้ยครับโอเคแต่ว่าผมผมไม่ทำแบบนี้มันมันไม่ตอบโจทย์ต้องทำแบบนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเองเลยก็สร้างสมมติตั้งชื่อแบบง่ายๆแล้วกัน เอส หนึ่งค่าเป็นอะไร เป็น boolean เป็น double เป็น sum เราสามารถเลือกได้ แล้วเอา field ไหนมา sum ล่ะ ตัวนี้ field นี้นะ ทำให้ดูหนึ่ง field มาปุ๊บ ผมก็สร้างปุ๊บ ตัวนี้นี่ผมไม่เอาซ่อนไปเหมือนเดิม อยากให้เท่ากันทำไง ง่ายมาก ปึ๊บ จัดง่ายๆปึ๊บ ชิดนะ ทศนิยม pattern เลือกไงเนี่ย ฟอนต์ผมใช้ไทยใส่ไทยสารบัญนะครับ ไทยสารบัญ ที่ใช้อยู่เท่าไหร่สิบหก อ่ะเอาแค่นี้ก่อน เพิ่มฟอนต์ อัดขึ้นไป ปึ๊บ มาลองดูของลูกค้านะครับ Effect ปีนี้ เอางวดที่แปดอ่า เล่ม ผมมั่ว เล่มอะไรไม่รู้ ปึ้ม ตัวนี้อยู่ที่การจับ ผมให้ปริ้นตัวนี้ไม่เป็นไร ซึ่ง ดูที่เราซ้ำมามันได้ไหม มันศูนย์หมดเลย <laughs> เงินโอนศูนย์หมดเลย เอาใหม่ เดี๋ยวทำอีกอัน อันหนึ่ง แบบง่ายๆ เอส สอง เอส สอง เป็นอะไร double sum ซ้ำกันล่ะ เงินสด ทำด้วยความรวดเร็ว ชึบ ไม่ใช่ กลับไป ต้องเอาตัวหนึ่งเป็นแม่แบบ ตัวนี้แม่แบบ control แล้วก็เนี่ยครับ ไม่งั้นมันจะเอาตัวแรกเป็นแม่แบบ โอเค ซึบคิดเหมือนกัน อ่า เข้ากัน เนี่ยก็ได้ครับ ง่ายไหม เปลี่ยนฟอนต์หน่อย ไทยสารบัญ ไทยสารบัญ ใช้ตัวนี้ สิบหก ชิดซ้าย pattern ตึ้ม รีขึ้น Refresh ลองเต็มเดือนเดือนเจ็ด <laughs> จะมีเงินโอนไหมเนี่ยเงินสดเงินโอน เงินสดต้องมี โอเคนะครับ อ่าทำตัวอย่างให้ดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ ลองมาใช้ Jasper นะครับ จะตอบโจทย์ระบบ อี อาร์ พี ด้วย Odoo มากเลย เพราะตัวนี้ก็เป็น Open Source ตัว Jasper ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ร้อยละแปดสิบของลูกค้าที่มือที่ผมดูแลนะครับ ผมให้ ไอ ที เขาเป็นคนเขียนเอง สอนเขียน แล้วก็ผมทำเฉพาะ โครงสร้างครับ แล้วก็สิ่งที่เขาต้องการออกมา ส่วนรายงานเนี่ย ให้เขาไปประชุมแล้วก็จัดการทำเองได้เลย ไม่ต้องรอโปรแกรมเมอร์ dev ครับ อันนี้ตอบโจทย์กับลูกค้า กลุ่มโรงงานมากเลย เพราะว่าระบบ report ต่างๆเนี่ยมันคือหัวใจของระบบ อี อาร์ พี ครับ ขอบคุณครับ